ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับการดูดวงทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับคลิปวิดีโอการทำนายดูดวงนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับถ้าใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะนะและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการชักชวนทำบุญไม่มีการชวนลงทุนไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆโปรดระมัดระวังด้วยนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับโอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายเสี่ยงทายกันเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจวันนี้นะครับเราจะมาดูไพ่ทาโร่กันเช่นเคยแบบ random นะ เสี่ยงทายซึ่งปกติการเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่นี้ผมจะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่2สำรับร่วมกันในการทำนายเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับการทำนายของผมนี้อ้างอิงอยู่บนพื้นฐานของแนวทางสากลนิยมทำนายไปตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและทุกคำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเพื่อความผ่อนคลายก็ได้เพื่อความบันเทิงก็ดีเพราะมีแนวคิดดีๆให้เสมอๆนะครับการทำนายทายทักของเราไม่ใช่การฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราไม่ทำนะครับเรามาเสี่ยงทายกันเพื่อลุ้นกันว่าสิ่งใดมีโอกาสเกิดขึ้นนี่แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหมมาลุ้นกันนะครับจากไพ่ทาโร่ ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี ที่มีมานานเป็นร้อยปีแล้วดูกันทั่วโลกนะครับ ดูกันตามแนวทางสากลนิยม วันนี้เราจะมาทำ random คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาปลื้มคุณมากคุณคือสเปคเขาเลย หัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสบายๆเช่นเคยไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับ เขาปลื้มคุณมากคุณคือสเปคเขาเลยเขาคือใครเขาปลื้มคุณขนาดไหนมาดูกัน วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห Justice ใบแรกมาก็ความยุติธรรมนำมาเลยช่วงเวลานี้คุณกำลังต่อสู้กับเรื่องราวบางอย่างอยู่หรือเปล่าต้องการความยุติธรรมในชีวิตไม่ว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่การงานการเงินหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์เก่าๆมาแล้วกำลังเยียวยาตัวเองคืนความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้ตัวเองหรือแม้แต่การกลับมารักตัวเองแบบนี้เยียวยาหัวใจตัวเองในบางท่านส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์หรือปัญหาใดๆใบนี้ทำนายดีว่าชีวิตคุณกำลัง balance ดีนะครับ ราวกับตาชั่งสองข้างที่เท่ากันแบบนี้นะ balance ดีจัดการบริหารจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ใบนี้ออกมาทำนายได้2แนวทางคือ ถ้าเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆ ใบนี้ทำนายว่าชีวิตคุณ balance ดีอยู่แล้ว รักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับ และความเป็นราศีตุลก็เด่น เดือนตุลาคมก็เด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็แล้ว แต่นี่คือพลังงานรวมดูไว้เป็นภาพรวมนะครับ ดูได้ทุกราศีนะครับ แล้วก็ เขาปลื้มคุณมาก คุณคือสเปคเขาเลย ดูให้ตลอดนะครับ แนะนำให้ดูให้ตลอดคลิปอย่ากดข้ามนะ เพราะว่าแม้เราจะดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ อาจจะมีคำแนะนำเรื่องอื่นๆ แทรกเข้ามาได้ด้วยนะ เรื่องดีๆทั้งหลาย โอ้ดีจริงๆ 3 เหรียญ Three of Pentacles ไม่ว่าตอนนี้สถานะทางความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบใดก็แล้วแต่ จะโสดจะมีคู่หรือจะคบหาดูใจใครอยู่ก็แล้วแต่หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่สังคมคุณจะกว้างออกไป คุณมีโอกาสได้ connection ใหม่ มีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะจากการงานการค้าขายหรือแม้แต่การออกไปท่องเที่ยว การทำงานอดิเรก การไปทำสิ่งที่ชอบอะไรแบบนี้ ล้วนดึงดูดผู้คนนิสัยใจคอที่ดีนะ มีความชื่นชอบคล้ายๆกันเข้ามาให้รู้จักพบปะสนิทสนมกลมเกลียวกันแบบนี้ คุณจะเจอคนดีเป็นส่วนใหญ่ เจอคนคอเดียวกันความชอบคล้ายๆกันเป็นส่วนใหญ่ ใครที่มีความคิดแตกต่างกันออกไป มักจะห่างออกไปโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้เป็นเรื่องดี สังคมคุณจะกว้างออกไป การพบปะสังสรรค์ก่อให้เกิดโชคดีได้ด้วยนะ แต่สังสรรค์ในที่นี้หมายถึงสังสรรค์แบบสร้างสรรค์นะ ไม่ใช่ดื่มเมาไม่อย่างนั้นไม่ไหวนะต้องสังสรรค์แบบสร้างสรรค์คุยงานกัน meeting ประชุมเอ้ยวางแผนโปรเจกต์อะไรแบบนี้นี่สังสรรค์แบบสร้างสรรค์ ไม่ใช่ดื่มเมาเละเทะอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะ สังสรรค์ได้เอาแต่พอดีนะครับ เน้นสังสรรค์แบบสร้างสรรค์เหมือนที่เราดูดวงแบบสร้างสรรค์เนี่ยแหละ ดูเป็นแนวทางไม่ต้องเชื่อทั้งหมด ดูเป็นแนวทาง7เหรียญ Seven of Pentacles เมื่อกี้เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่าสังสรรค์แบบสร้างสรรค์การสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ สร้างงานใหม่ๆ7เหรียญเป็นไพ่ที่ดีในการเปิดกิจการนะการลงทุนใดๆก็แล้วแต่ที่พิจารณาแล้วว่าถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามศีลธรรม ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตัวเองลงมือทำได้เลย คุณไม่ต้องรอความพร้อม 100% เพราะถ้ารอความพร้อม 100% จะไม่ได้เริ่มทำเสียที ใครที่มีความคิดจะทำกิจการส่วนตัว มีความคิดริเริ่มใด ๆ ที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรให้ตัวเองในทางสุจริตสามารถเริ่มทำได้เลยนะครับ เติบโตช้าๆ แต่ว่ามั่นคงในความ7เหรียญนี่คือความหมายที่1ส่วนความหมายที่2ในทางความสัมพันธ์7เหรียญยังตีความได้ถึงการปลูกต้นรัก <laughs> นี่ ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดที่คบหามีคนคบหาหรือไม่ก็แล้วแต่จะมีเพื่อนสนิทมีกัลยาณมิตรมีคนรู้ใจหรือมีคนที่แอบชอบกันอยู่อะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสสังคมกว้างออกไปอีกดังกล่าวและสังคมที่กว้างขึ้นจะนำพาคนที่น่าสนใจเข้ามาคุณมีโอกาสเจอคนน่าสนใจจากการออกงานสังคมหรือการพบปะสังสรรค์ใดๆและมีใครบางคนที่ปลื้มคุณมากเพราะว่าคุณตรงสเปคเขาเขาเป็นใครมาดูกันสิแน่นั่นแน่ มีคนปลื้มคุณเพราะคุณตรงสเปคเขา เขาคือใคร ขอให้ไพ่บอกทีนะครับเป็นแนวทางนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านแต่ดูเป็นแนวทางได้ โอ้โห The World คนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาได้หมดต่างวัยต่างวัฒนธรรมคนที่มีความแตกต่างกัน The World ชัดเจนเอาจริงๆ The World ตามตำราสากลว่าไว้ความหมายเขาคือ complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นชัยชนะความเฉลิมฉลองยินดีการประสบความสำเร็จแบบนี้แต่ถ้ามองในมุมมองของบุคคลหรือความสัมพันธ์ตีความได้ว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันและต่างชาติก็โดดเด่นมากสมัยนี้การพบปะคนต่างชาติไม่ยากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีเยอะแยะออนไลน์ก็มีแต่ต้องดูให้ดีนะครับทางออนไลน์อาจจะมีเรียกว่ามีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันมาก็เลือกดูดีๆก็แล้วกันวิธีสังเกตง่ายๆคือคนที่ดีเขาจะไม่ขอผลประโยชน์คุณนะคนดีๆเขาจะไม่มาขอผลประโยชน์คุณไม่ขอตังค์คุณไม่หลอกให้คุณไปกดลิงก์อะไรทั้งหลายแหละไม่ชักชวนไปทำอะไรแปลกๆคนดีๆเขาจะคุยด้วยน้ำใสใจจริงประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับแล้วก็ The World เนี่ยยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องอื่นด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะ The World เมื่อกี้ หมายถึงความสำเร็จด้านหน้าที่การงานการเงินชีวิตส่วนตัวได้ด้วย การมีชื่อเสียงก็ได้นะแล้วแต่คุณจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด การดูไพ่แบบนี้เราสามารถแนะนำให้ได้แต่จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงไรคุณต้องไปปฏิบัติเองนะโอเคมาดูกันต่อครับแล้วก็ เขาคือใครคนจากแวดวงสังคมใช่หรือไม่ ใช่ คนจากแวดวงสังคมเดิมทีเดียวคุณอาจจะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวกับไพ่สี่เหรียญใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะค่อนข้างเหมือนคนเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ออกสังคมก็ออกได้เท่าที่จำเป็นประมาณนี้นะครับเรียกว่าอาจจะมีบุคลิกสองด้านเวลาอยู่บ้านอยู่ที่ส่วนตัวก็มีความสุขสบายดีชอบเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ถ้าต้องออกงานออกพบปะผู้คนก็สามารถทำได้เรียกว่าสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ตัวคุณเองมีโอกาสเป็นบุคคลลักษณะนี้หรือจะเป็นฝั่งเขาด้วยก็ได้หรือเป็นคนแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้เลยก็ดีนะมันดูไม่วุ่นวายดี เวลาออกงานเวลาพบปะผู้คนเราก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ไปส่วนเวลาพักผ่อนเราก็พักผ่อนส่วนตัวให้เต็มที่เช่นกันแบ่งแยกเวลาให้ดี balance เวลาให้ดี โอ้8ถ้วย ระมัดระวังความทรงจำในอดีตสักนิดหน่อย บางท่านที่ผมทักไว้ตอนแรกว่าถ้าเคยมีปัญหาใดๆ ระมัดระวังอย่าจมอยู่กับอดีตขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะครับนะ อย่าไปจมอยู่กับอดีต ให้ใช้อดีตเป็นบทเรียน ถ้ามันมีอดีตความหลังฝังใจใด ๆ ที่ไม่พึงประสงค์ ใช้เป็นบทเรียนแล้วเดินจากมาซะหันหลังให้อดีตเลยแล้วเดินหน้าต่อไป การเดินหน้าต่อไป move on ให้ได้จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและชีวิตคุณจะพัฒนาขึ้นนะครับ มารับพลังงานดีๆกันนะครับวันนี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตแน่นอนjustice ใบแรกการันตี ถ้าเคยมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่จะได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธีถูกที่ถูกคนถูกเวลาอ้าวมาดูกันนะ ใครคนนั้นที่เขาปลื้มคุณมากคุณคือสเปคของเขา โอ้ยมีโอกาสเป็นคนอ่อนวัยกว่าเด็กกว่าหรือเปล่า เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้คุณมีโอกาสได้โชคจากผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารลูกหลานหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อายุน้อยกว่า และย้ำเลยนะว่าอายุน้อยกว่านี่ไม่จำเป็นต้องเด็กกว่าเสมอไป อาจจะหมายถึงคนที่มีความร่าเริงแบบเด็กๆ แม้จะอายุไล่เลี่ยกันหรืออายุโตกว่าก็แล้วแต่แต่เขามีความสดใสเหมือนเด็กๆแบบนี้ หรือเป็นคนที่มีความคิดไม่ซับซ้อนก็ได้นะเป็นคนที่ความคิดไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ได้ จะนำโชคดีมาให้นะ นี่คือความหมายที่1ส่วนความหมายที่2ของไพ่ใบนี้คือ ถ้าคุณมีโอกาสคบเด็ก คุณจะก้าวหน้าเร็วขึ้นอ้าวลองดูไม่ต้องเชื่อ 100% เอาไปลองปฏิบัติดูนะครับนะการทำนายแบบนี้เป็นการเสี่ยงทายแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเท่านั้น คุณไม่ต้องเชื่อทั้งหมด รับฟังไว้แล้วเอาไปลองปฏิบัติดูคบเด็กแล้วรุ่งนะ พลังงานวันนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็ เขาปลื้มคุณมากคุณคือสเปคของเขาโอ้ยคนคนนี้เคยผิดหวังมาไม่แตกต่างไปจากคุณ เข้าใจแล้วเขาถึงเข้าใจคุณไงต่างคนต่างเจอประสบการณ์คล้ายๆกันมามองตากันก็เลยเข้าใจกันง่ายๆนี่เอ้ยไม่ธรรมดา คุณจะคลิกจะปิ๊งกับใครบางคนได้ไม่ยากเลยนะเนี่ยดูจากหน้าไพ่วันนี้ เหมือนกับคนที่เคยผ่านมรสุมชีวิตคล้ายๆกันมาแล้วตอนนี้ฟื้นแล้วพ้นมาแล้วโชคดีแล้วมีความสุขแล้ว แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วแบบนี้ เป๊ะเลยแข็งแกร่งกว่าเดิมเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำ The Star ใบนี้ตำราสากลว่าไว้อย่างชัดเจนเมื่อ The Star ปรากฏออกมาคือการเยียวยาแก้ไขปัญหา ปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขและเติบโตไปอีกลำดับขั้นหนึ่งนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองหมายถึงชื่อเสียงโดยตรงเลย The Star นี่นะถ้าไม่ตัวคุณเองมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงของคุณก็เป็นฝั่งเขาก็ได้หรือทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ต่างคนต่างเป็นคนโดดเด่นในสังคมของตนเองนี่ ความโดดเด่นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นดารานักแสดงนักร้องศิลปินอะไร แต่คุณจะทำอาชีพใดก็ได้ แล้วคุณเป็นที่รู้จักในแวดวงของคุณ คุณมีความสามารถ คุณมีความโดดเด่นบางอย่างแม้แต่การออกสื่อในยุคปัจจุบันนะครับเราแทบทุกคนมีสื่อในมือการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางสร้างสรรค์ เผยแพร่ผลงาน เผยแพร่ความสามารถแบบนี้ คุณอาจจะมีคนติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคน หรือจะเป็นฝั่งเขาก็แล้วแต่มีโอกาสอย่างมากที่ถ้าคุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชื่อเสียง คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น หรือจะเป็นฝั่งเขาที่เป็นคนมีชื่อเสียงเข้ามารู้จักกับคุณจากการพบปะสังสรรค์เชิงสร้างสรรค์นะครับ meeting ประชุมงาน คุยโปรเจกต์อะไรพวกนี้ นำพาเขาให้มารู้จักคุณและเขาก็ปลื้มคุณมากเพราะคุณตรงสเปคเขาไม่ธรรมดา ต่างคนต่างโดดเด่นในสังคมของตัวเองด้วยนั้นเนี่ย แล้วก็ <laughs> โอ้โห The Lovers เอ็นดู ตรงหัวข้อเป๊ะวันนี้ปิดไว้หน่อยThe Lovers ไพ่คู่รัก ตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้ ถ้ายังไม่มีไพ่เนื้อคู่ออกมานะ The Lovers นี่คือไพ่คู่รักแล้วนะณเวลานี้ณจุดนี้กับไพ่ใบนี้เราทำนายว่าคุณกับเขามีความเป็นเรียกว่าเป็นคู่กันมาทางจิตวิญญาณ อาจจะไม่ใช่คู่แท้ซะทีเดียวนะครับ คุณไม่ต้องไปคิดมาก เพราะอันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อที่มันพิสูจน์ค่อนข้างยากสักหน่อย แต่เอาเท่าที่สัมผัสได้จับต้องได้ณปัจจุบันขณะเนี่ยนะ คุณกับเขามีความเป็นกัลยาณมิตรกัน ถูกอกถูกใจกันคุยกันถูกคอคุยกันรู้เรื่อง ลองไปสังเกตดูใครสักคนที่เข้าใกล้คุณแล้วพูดจากันถูกคอราวกับว่าคบหากันมาเป็น10 ปีทั้งที่อาจจะรู้จักกันไม่นาน และที่สำคัญย้ำนะว่าเขาจะไม่ขอผลประโยชน์ใดๆจากคุณ เป็นการคบหาแบบน้ำใสใจจริง ถ้าใครเข้ามาขอผลประโยชน์ทำตุกติกเลี่ยงได้เลี่ยงหนีได้หนีเลยแบบนั้นมาหลอกแน่นอน คนดีๆเขาไม่ขอผลประโยชน์คุณเว้นแต่ว่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันจากการทำงานวินวินแบบนี้ก็เป็นกรณีที่ยกเว้นนะครับ โอเค มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้ เดี๋ยวมาดูซิจะมีไพ่เนื้อคู่ออกมาไหมวันนี้ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ หรือแม้แต่ว่าไพ่อยากจะบอกจะเล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ไพ่เลยนะ นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย เราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่ทำ เรามาเสี่ยงทายดูแนวโน้มความน่าจะเป็นความน่าจะเกิดขึ้น โอ้โห หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่ชัยชนะ Victory ออกมาแล้วตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อหกไม้เท้าปรากฏชัยชนะจะปรากฏขึ้นในทุกๆมิติทุกๆรูปแบบ คิดอ่านการใดหวังสิ่งใดจะได้สมปรารถนาเอารับไว้เลยพลังงานดีๆแบบนี้ ส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อยู่ที่คุณนำไปปฏิบัติจริงนะครับ ดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต และคำทำนายของผมไม่สามารถครอบงำคุณได้ ชีวิตคุณจะดีมากดีน้อยอยู่ที่การกระทำการดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้คือแนวทางเท่านั้น และเป็นคำแนะนำดีๆจากเราคิดซะว่าเป็นกัลยาณมิตรมานั่งคุยกันนะ ประมาณนี้ 6ไม้เท้าออกมาคุณไปตั้งใจทำสิ่งที่มุ่งหวังได้เลยถ้าคุณคาดหวังเรื่องการงานการเงินอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหรือเกินกว่าที่คาดหมายและถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสได้ลงเอยกับใครสักคนถ้าคุณไปชอบใครมีโอกาสสมหวังหรือแม้แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ได้ไปคิดจะไปชอบใครก็จะมีคนที่น่ารักเข้ามาหาคุณเองเพราะคุณไปตรงสเปคเขาชัดๆเลยนะ โอเคมาดูกันต่อ แล้วก็ จะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ โอ้โหเด็กถือถ้วยจะเจอคนน่ารักมากกว่า2คนขึ้นไปหรือเปล่า เมื่อกี้มีเด็กเหรียญแล้วก็ยังมีเด็กถ้วยนำโชคคนหนึ่งนิสัยใจคอน่ารักคนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับตีความตามแนวทางสากลนิยมการมีไพ่เด็กออกมา2ใบเป็นไปได้แนวทางที่1คือคุณจะเจอคนน่ารักอ่อนวัยกว่าอย่างน้อย2คนขึ้นไปหรือตีความอีกอย่างได้ว่าคนเดียวเนี่ยแหละแต่อาจจะมี2บุคลิกเวลาทำงานก็ขยันขันแข็งมุ่งมั่นเวลาพักผ่อนก็ใจดีใจดีแสนดีอ่อนหวานขี้อ้อนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันประมาณนี้มาดูกันต่อนะครับว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเขาปลื้มคุณมากคุณตรงสเปคเขามากเลย โอ้โห อัศวินดาบ มาแน่คนนี้จีบคุณแน่ในระยะยาวในอนาคตนะครับถ้าตอนนี้เขายังไม่จีบคุณเขาวางแผนแล้วว่าจะจีบคุณยังไงให้ดูไม่น่าเกลียดจีบคุณยังไงไม่ให้รุ่มร่ามจีบคุณยังไงให้ดูเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้แต่ในใจเขาว่าร้อนสุดๆอยากพุ่งเข้าหาคุณแล้วตามความอัศวินดาบแต่เขายังเก็บอาการอยู่ น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่2เปิดเพิ่มซิว่าไพ่สำรับที่2อยากขยายความอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรวันนี้ เขาปลื้มคุณมากคุณตรงสเปคเขาสุดๆ โอ้โหราชินีดาบเขามองว่าคุณเข้มแข็งมองว่าคุณแข็งแกร่งมองว่าคุณเด็ดเดี่ยวมองว่าคุณใจถึงพึ่งพาได้แบบนี้ เรียกว่าคุณตรงสเปคเขาเลยเป็นไปได้ว่าคำว่าสเปคที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะเขาไม่ใช่แค่ชอบคุณแค่รูปร่างหน้าตาที่ตรงสเปคเขาแต่นิสัยใจคอการวางตัวของคุณก็ตรงสเปคเขาเช่นกันไม่ธรรมดา มีโอกาสที่เขาจะชื่นชอบความเป็นผู้นำในตัวคุณก็ได้นะครับ คุณอาจจะมีความเป็นผู้นำในตัวเองไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ลองทบทวนตัวเองดีๆหลายสิ่งหลายอย่างประสบความสำเร็จหรือคุณผ่านมาได้ด้วยความมุ่งมั่นของตัวคุณเอง อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือบ้างแต่ส่วนใหญ่คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาด้วยตัวคุณเองเป็นส่วนใหญ่ถูกไม่ถูก แล้วก็ โหนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ10ไม้เท้าคุณแข็งแกร่งมากคุณเป็นคนอึดคนขยันเรียกว่าเป็นคนที่น่าเคารพยกย่องทั้งราชินีดาบทั้ง10ไม้เท้าคุณเป็นคนเก่งการงานด้วยนะครับทำนายกันไปตามหน้าไพ่ออกมา10ไม้เท้าคุณไม่ต้องกลัวความเหนื่อยยาก10ไม้เท้าดูเหนื่อยดูแบกแต่ยังแบกไหวอยู่ตามหน้าไพ่ไพ่ทาโร่สื่อสารตามภาพแม้จะเป็นการแบกแต่ยังแบกไหวอยู่นั่นแปลว่าคุณเหนื่อยแล้วดีคุณมาถูกทางขยันถูกที่ขยันถูกทางเจริญแน่นอน แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เขาปลื้มคุณมากๆคุณตรงสเปคเขาสุดๆ โอ้โหหนึ่งดาบตั้งใจจริงคนนี้จริงจังจริงใจมุ่งมั่นคิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ น่านับถือหนึ่งดาบราชินีดาบ10ไม้เท้าคุณเจอคนไทป์เดียวกันประเภทเดียวกันนั้นเนี่ย เอาไปเอามาเขาอาจจะเป็นสเปคคุณได้ด้วยนะครับต่างคนต่างชอบกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ลองดูซิ โอ้โห The Hierophant ไพ่พระ The Hierophant ออกมา กราบสาธุตามความเชื่อใบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำนายเสี่ยงทายเรื่องใดถ้าไพ่พระปรากฏแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่หรือทำนายได้ว่าไม่มีพิษไม่มีภัยคบหาได้และจริงๆแล้วมันมีความหมายถึงการแต่งงานแต่งการด้วยนะถ้าคุณกับเขารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งหรือสนิทสนมกันมากพอหรือบางคู่ที่ตกลงเป็นแฟนกันแล้วมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานแต่ถ้าบางท่านยังเป็นคนโสดอยู่เพิ่งรู้จักกันไม่นานคำว่าแต่งงานอาจจะดูไกลตัวสักหน่อยยังอีกนานนะครับยังไม่ต้องรีบต้องร้อนเอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้มาถูกทางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ตามความเชื่อและจะชักนำพากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอ้าวมาดูกันต่อนะครับ คนนี้ไม่ผิดหวัง ตราบใดก็ตามที่ยังคบหากันด้วยน้ำใสใจจริงเขาไม่ขอผลประโยชน์คุณไม่เบียดเบียนคุณแปลว่าคบได้แปลว่าคบได้แล้วก็ โอ้โหหกถ้วย สุดยอดมิตรภาพน้ำจิตน้ำใจอันดีงาม6ถ้วยใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นไพ่ของคนสนิทคนคุ้นเคยบางตำราขยายความว่าเป็นเพื่อนเก่าบางตำราขยายความว่าเป็นแฟนเก่าแต่ผมมองว่าไม่ใช่แฟนเก่าเพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ใหม่คุณยังไม่เคยเป็นแฟนกันคุณยังไม่เคยคบหากันยังไม่เคยครองคู่กันคุณเป็นความสัมพันธ์ใหม่จากคนคุ้นเคยนะเรียกว่าเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่พอสมควรรู้จักหัวนอนปลายเท้ากันมีตัวตนนะจับต้องได้ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ทักมาจีบอย่างนั้นไม่ต้องไปคุยนะครับอาจจะโดนหลอกได้ระวังนะ ต้องคุยกับคนที่รู้จักกันจริงๆเจอตัวจริงกันแล้วเท่านั้นคนคุ้นเคยจะนำโชคดีมาให้ขออีกสักหนึ่งใบนะครับสรุปสวยๆเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใด เขาปลื้มคุณมากคุณตรงสเปคเขาสุดๆและเขาจะทำยังไงต่อไปหรือชีวิตคุณจะเจอสิ่งดีๆใดๆขอใบสรุปหนึ่งใบ โอ้โห Judgment ทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้นนี่คือบทสรุปของวันนี้นะครับพลังงานวันนี้เปิดได้ไพ่ดีๆทั้งหลายวันนี้บ่งบอกตัวตนของคุณและเขาว่าสามารถคบหากันได้อย่างปลอดภัยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและมิตรภาพนี้จะคงอยู่ยาวนานไป ทำอะไรได้อย่างนั้นคิดหวังอะไรมีโอกาสได้สมหวังทำดีได้ดีแต่มีคำเตือนนิดเดียวใบนี้ทำอะไรได้อย่างนั้นแปลว่าถ้าเคยทำสิ่งใดผิดพลาดคุณต้องกลับไปแก้ไขให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับนะส่วนสิ่งใดที่ทำดีอยู่แล้วให้รักษาคุณภาพรักษามาตรฐานเอาไว้คุณมาถูกทางแล้วคุณกับเขามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองด้วยกันไม่ว่าสถานะใดก็แล้วแต่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นคู่หูเป็นบัดดี้หรือจะคบหาเป็นแฟนเป็นคู่รักได้ทั้งนั้นกับคนคนนี้ไปตกลงกันเอาเองเราไม่คิดแทนคุณเราไม่ตัดสินใจแทนคุณไปตกลงกันเอาเองนี่คือคำทำนายจากหน้าไพ่วันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ